ถ้าเราเขียนการ์ตูนเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็สื่อสารกับเขารู้เรื่องเราสามารถส่งประกวดกับทางนั้นได้
先生、ちょっと聞きたいことがあります。
ถ้างานประกวดได้รางวัลก็จะมีกองบก.มาดูแล
いいよ、何でも聞いてよ。
ถ้าเกิดว่า4ตอนแรกผลโหวตไม่ดีก็อาจจะจบแค่นั้นโดยไม่ได้รวมเล่มจนครบ10กว่าตอนเนื้อหาพอได้รวมเล่มเล่มหนึ่งก็เลยได้ออกมาเป็นเล่มนี้ครับ ผมชื่อพิเชษฐ์ วัฒนพัสกรนะครับหรือถ้าในวงการนามปากกาใช้ชื่อว่าการันครับผม ถ้าเริ่มเขียนคงเริ่มตั้งแต่สมัยประถมพอมีงานประกวดที่นู่นที่นี่หรือมีสำนักพิมพ์ก็จะพยายามส่งส่งส่งซึ่งก็ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน จะมีนิตยสารการ์ตูนไทยอีกเรื่องหนึ่งชื่อนิตยสารจิโร่ตอนนั้นผมเอางานเนี่ยไปเสนอสำนักพิมพ์นั้นซึ่งผ่านเป็นผลงานการ์ตูนแบบมืออาชีพที่ลงกับนิตยสารในไทยเป็นครั้งแรกควรจะเป็นรวมเล่มเล่มแรกแต่นิตยสารปิดตัว ก็พอนิตยสารปิดตัวแล้วก็คือเรื่องนั้นก็คือหายไปเลยคงเหมือนนักเขียนทุกคนคือก็กลับมาเริ่มต้นใหม่จังหวะนี้แหละก็คือ challenge กับทางสำนักพิมพ์ญี่ปุ่นดูเลย ภาษาเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเปิด map ถ้าพูดแบบเกมครับสามารถไปอย่างที่ใหม่ๆได้สะดวกขึ้นไม่ใช่ว่าในไทยจะไม่มีงานแต่ว่าการที่เราเป็นภาษาทำให้มีโอกาสมากขึ้นอย่างของผมเองเนี่ยก็คือจะมีไปเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นอยู่ประมาณปีหนึ่งงานที่ผมทำเนี่ยแทบจะทั้งหมดเป็นการสื่อสารกับบก.ผ่านอีเมลแล้วก็ message ทางเฟซมีบางจุดที่จำเป็นต้องส่งไปรษณีย์บ้างพวกปุ๊บพวกอะไรพวกนี้แต่หลักๆก็คือส่งงานส่ง storyboard คุยปรึกษาเนื้อเรื่องผ่านทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดครับ ชอบเขียนการ์ตูนแนว love comedy หรือการ์ตูนแนวความรักดังนั้นถ้าพูดถึงการ์ตูนยูริที่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้หญิงทั้งหมดก็เป็นการ์ตูนความรักเหมือนกันครับประเด็นมันอยู่ที่เดียวกันครับ ผมคิดว่างานนักเขียนการ์ตูนเป็นงานอาชีพอย่างหนึ่งตามปกติซึ่งน่าจะเหมือนอาชีพทั่วๆไปเลยคือถ้าขยันก็น่าจะเลี้ยงดูตัวเองได้ถ้าเราหาตลาดของเราเจอหาที่ของเราเจอตรงนี้คือกลุ่มลูกค้าที่ชอบงานเราชอบสิ่งที่เราวาดคิดว่าไปได้ครับคำแนะนำก็คือเขียนเรื่องนั้นให้เสร็จแค่นั้นนะครับสร้างผลงานที่อยากเขียนไปเรื่อยแล้วถ้าผลงานนั้นเป็นที่ยอมรับของนักอ่านนักอ่านรู้สึกร่วมกับเราและเขาสนับสนุนเราก็จะทำให้เราเขียนงานชิ้นต่อไปได้